วันนี้พบกับวี Shark Wow นะครับวันนี้เราจะไปเที่ยวทองหล่อกันไปร้านไหนดีพี่นัทวันนี้ ไหวไหมเนี่ย ไปไหนวันนี้บอกเขาดิ คุณผู้ชมเขารออยู่เนี่ยเอาเลย
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวก็ดีนี่เขารออยู่วันนี้นะเราจะไปที่ร้าน Status ทองหล่อกันพี่นัทก็พร้อมแล้วนะ
พร้อมเฮียอะไร ผมพร้อม เปิดเมื่อกี้ตกใจหนึ่งใบนี่นะเข้านี่นะ
มันนี่ตายแล้วนะ
อะไรอ่ะ
ตายแล้วเนี่ย
ตายได้ไง
อาสับมา
อาสับนี่
นี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเข้านี่ละ จ้วงเข้ากระเดือก
ไม่โดนตายเหมือนกันตาบอด
ทำไมอ่ะ
อาวีมาไง
ไปนี่จิ้มปึ๊บเขานี่
ไม่หลบเนี่ย
อาหลบนี่
แปะ
เรียบร้อยแล้ว
แตกเข้าโป่งแตก
เรียบร้อยนี่ถ้าไม่ถือกล้องนี่หักนวงอายาลาไปนู่นแล้ว
โอ้ยสัตว์ ไม่ยอมกูเลยวันนี้มีร้านหนึ่งชื่อ Status อย่างที่บอกไปจุดเด่นคือว่าเขาจะมีปลอกแขนเนี่ย
มี3สี
สีแดงนี่คือถ้าตามสัญญาณไฟนี่คือหยุดเลยมึงหยุดก่อนแล้วถ้าเป็นสีเหลืองนี่สีเหลืองนี่ไง
สีเหลืองนี่ yellow
แล้วถ้ามีดอ่ะ
อีโต้
แล้วถ้าที่นอนอ่ะ
วาโก้
ไอสัตว์ชุดชั้นใน
ไอสัตว์
บุกโดนสดเนี่ย ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่ร้าน Status นะครับเดี๋ยวถึงที่ร้านแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ร้านกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับร้าน Status ทองหล่อ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในร้านนะครับ Status เรียบร้อยแล้ว
นี่เลยจุดเด่นของร้านเขานะคือนี่เลยคือมันจะเป็นเหมือนกำไลข้อมือนะเขาจะมีอยู่3สีเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยคือเราอ่ะแล้วแต่เราจะตอบเลยว่าถ้าคนถามเราถูกใจอ่ะเราก็ตอบว่าโสดถ้าไม่ถูกใจเราก็บอกว่ามีแฟนแล้วใช่ป่ะแต่ถ้าสีแดงนี่คือตัดจบไปเลย คือไม่โสดแต่สีเขียวเนี่ยคือโสด
พร้อมเสมอใส่แล้วก็นี่แบบนี้อันนี้คือพร้อมบวกเลยเมนูนะครับที่เราจะแนะนำวันนี้จะเป็น
ไก่ทอดซอสครีมมะนาว
อันนี้นะครับ ก็จะเป็นสปาเกตตี้คาปินาร่า คาปินาร่า คาโบนาร่า
ถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้วไอ้สัตว์ไงโบบะอยากเอาที่ซ้อมลงมากเลยสัตว์ อันนี้อย่างน่าเกลียดเลยเนี่ย อันนี้นะ
อันนี้เป็นกุ้งแก้ว5รส
มีอะไรรถเก๋งรถเบนซ์รถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยเหรอ
รถบรรทุก
เอาช่างมันปะ
เดี๋ยวจะเริ่มจากเมนูนี้ก่อนเลย
มึงไม่ตีไข่แดงก่อนเหรอไอ้เหี้ย
มึงต้องเจาะไข่แดงดิ
ต้องเจาะไข่แดงก่อน
เป็นสูตรเหรอ
สูตร
สำหรับโคราน่านะครับผมถือว่าจานนี้รสชาติดีเลย
สไตล์โรงแรม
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 ผ่านไป หลายๆร้านนะทำเมนูนี้ขายกันบ่อยแต่เราจะมาดูนะว่าร้านนี้จะฝีมือนะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับหน้าตาไก่ทอดซอสครีมมะนาวนะครับประมาณนี้เลย
อร่อย ไก่แม่งมีความชุ่มฉ่ำ
จริงๆครับปกติอะส่วนตัวเวลาไปร้านเหล้าอะ ไม่ค่อยสั่งเมนูนี้นะแต่พี่นัทชอบสั่งเพิ่งจะรู้นะว่ากินกับเหล้านี่อร่อยเหมือนกันนะต่อไปนะจะเป็นกุ้งแก้ว5รสนะ ซึ่ง5รสเนี้ยบอกเลยว่าไม่รู้มีรสอะไรบ้าง
ส่วนตัวนะคิดว่ารสชาติเหมือนไข่ลูกเขยผสมผัดเปรี้ยวหวาน
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นอร่อยกลมกล่อมรสชาติดีมาแล้วสั่งได้เลย
อันนี้จะเป็นสลัดไก่ทอดนะครับก็เดี๋ยวจะให้พี่นัทลองชิมดูไหนบอกวิธีการกินสลัดไก่ทอดที่ถูกต้องนะ
วิธีการกินสลัดที่ถูกต้องนะครับผมอย่างแรกเลยต้องกินกับช้อนส้อม
อย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะเฮ้ยมึงเอาหูแดกได้ปะล่ะ อ๋อนี่มีปูอัด
ข้างล่างเป็นสลัดไงแล้วก็โรยหน้าด้วยไก่ทอดอะไรเงี้ย
เป็นสลัดที่ผสมน้ำมันงาญี่ปุ่นด้วยนะครับก็รสชาติก็น่าจะนึกกันออกประมาณแบบนั้นอร่อยถามว่ากินได้ไหมกินได้ ก็ประมาณนี้สำหรับอาหารของเขา
เดี๋ยวเรากินอาหารกันเสร็จนะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปล่าวาสาวๆด้านในกันบอกเลยว่าที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เป็นด้านนอกนะ เราเห็นแล้วว่าเดินผ่านเราเข้าไปอ่ะหลายคนมากๆพนักงาน
หมายถึงลูกค้า ไอสัตว์อามร้านเขาไอ้เหี้ย
เราบอกเลยแต่ละคนนี่สวยๆทั้งนั้นเลย
ลูกค้า
พนักงานด้วยนะอะไรของมึงครับเนี่ย เอาปะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะ
กวนยืนตรงนี้ครับตรงนี้ครับเดินหน้ามาอีก2 ก้าว อันนี้ลองดูหน้าก่อนก็ได้นะครับว่าชอบเปล่า
ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์น้องๆอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งน้องๆก่อนปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะยืนถ่ายภาพนิ่งๆนะครับ รอแป๊บนึงนะ มองกล้องนี้เลยครับมองกล้องนี้ ครับ
ถามชื่อน้องๆก่อนดีกว่ายังไม่รู้จักกันเลย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสมายค่ะ
จับมือ
แรงเกินไปเปล่า
เอามือไหมเหรอ
สมายค่ะ
อันนี้ครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
วันนี้มาในสถานะแบบไหนครับ
โสดโสดค่ะโสด
โสดจริงป่ะครับ
โสดจริง
แล้วคนนี้อ้าว
หนูโสดด้วยนะคะ
ถ้าวันนี้มาเที่ยวที่นี่แต่เจอแฟนเก่าจะบอกว่าอะไร
คืนตังกูด้วยค่ะ
เดี๋ยวถามน้องสมายบ้าง ว่าถ้าสมมติว่าไปเจอแฟนเก่า ที่มาเที่ยวร้านเหล้าแล้วเจอกันอ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนเก่า
ขอบคุณที่ออกไป
ขอบคุณที่ออกมาเราจัดเลยตอนแรกก็นึกว่าเห็นหน้าแบบดูๆไง
ขอบคุณที่ออกไป ไม่หนูเป็นคนดีไงหนูแบบเป็นสาวหวานสาวเรียบร้อย
โอเคถ้าสมมุติเราไปเจอแฟนใหม่เราอ่ะมากับผู้หญิงคนอื่นที่ร้านเหล้าอ่ะเราจะบอกอะไรกับเขา
ห้อง
เอ้ยจัดนี่ต้องอย่างนี้ก่อนจากกันไปกับน้องสมายกับน้องเฟิร์นนะอยากให้ช่วยเปิดวาร์ปให้เราหน่อยเป็น Facebook ก็ได้หรือ IG ก็ได้เอาทีละคน
TINYYSUTIDA ค่ะ
อ่านว่า
ไทนี่สุธิดา
ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะครับ
F.FERNBUBEE ค่ะเฟิร์นจุดเฟิร์นบูบีค่ะ
เป็น IG ทั้งสองคนเลยเอาแบบไม่น่าเกลียดเลยนะ ขอไลน์หน่อยได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้ลูกค้าเขาไอ้ห่า ไม่ได้ไม่ได้
เป็นไรอ่ะไม่จะขอไลน์ไว้แบบให้เขาแคปส่งมาให้ไงว่า IG อะไร
อ๋อ มึงอะมันมุ่งอะมึงมันมุ่งมากเลยรู้ป่ะ
ลองดูในกล้องอ่ะว่าโอเคว่าสวยยัง
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อยุ้ยค่ะ
ชื่อยุ้ย
ขอดู status ตอนนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง โสดอีกแล้ว
มาเขียวว่ะมาโสดว่ะ
เพราะวันนี้อย่างที่เราบอกว่าเราจะตามล่าเฉพาะสาวโสดเท่านั้น ไม่มีแฟนนะครับ
ใช่ค่ะไม่มีแฟน
ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีแฟนเหรอคะ
ไม่มีตังค์ครับ
โอ้ยตับนี้รุนแรงนะ เอางี้วันหนึ่งมีผู้ชายมาร้านหล่อมาก ชอบมากเลย เราจะทำไงเขารู้ว่าเราชอบเขา
ก็ใส่แบบเนี้ยแล้วก็ใส่หลายๆอันแล้วก็
เป็นอะไรเข้าตา
ส่งสายตา
ส่งสายตา
อ๋อแล้วนอกจากส่งสายตาแล้วอย่างอื่นอ่ะอย่างอื่น
เต้นแบบสีสีนะสีสีใช่ปะ แล้วหลังจากนั้นก็ชวนชนแก้วอย่างเงี้ยชวนคุย
ก็จะเป็นการเปิดการพูดคุยแล้วด้วยการชนแก้ว
ใช่ชนแก้ว
นู่นนี่นั่นว่ากันไป
เอาถ้าพูดเรื่องชนแก้วไม่ได้อีกอะ
โอ้ยไม่เอาไรสัตว์
อย่างนี้เลยนะ
เอออย่างเงี้ยเลย
ไม่ดุเลยเอาหนักๆเลย
ไม่เอาไรแสบ
ด้วยความสวยของเขาแล้วต่อให้ด่าเราไอสัตว์ก็ไม่โกรธอ่ะแต่ด่าไอสัตว์ได้ด่าไอสัตว์
ไอ้สัตว์
ใกล้ๆเลย
ไอ้สัตว์
ใกล้ๆอีก ขออีกทีนึง
ไอ้เหี้ยมึงก็เกินไปวันนี้ขอเปิดวาร์ปได้ไหม
ได้ค่ะ
เป็น Facebook หรือ IG ครับ
อันเป็น Facebook ก็ได้ค่ะ
ครับ
ชื่อ Facebook ธนัสสรรัตนอยู่พันดุงค่ะเป็นภาษาไทย
ก็เดี๋ยวเราก็ขึ้นให้นะถ้าสมมติใครชื่นชอบน้องยุ้ยนะก็ไปกดติดตามน้องก็ได้เลยนะ
อันนี้ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อแม็กครับ
โบ๊ทครับโบ๊ทเรือ
ชื่อโบนะครับอันนี้มาด้วยกัน
มาด้วยกันครับ
ขอเขาดู status หน่อยได้ไหม
อ้าวโสดทั้งคู่เลยเหรอ
โสดทั้งคู่
คนนี้มาหาผู้หญิง
ใช่ครับ
แล้วคุณอ่ะ
มาผู้ชายก็ได้ อยากรู้เฉยๆว่ามาร้านเนี้ย step เราต้องเป็นไงบ้าง
ขอดู2 ทุ่มหน่อยว่าเป็นยังไงครับ ต่อไปสัก4 ทุ่มไหม
4 ทุ่ม
4 ทุ่มมา
คนนู้นทำได้
ไปก่อนครับไปก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
แต่ว่าจริงๆแล้วร้านนี้จุดสนุกที่สุดคือเที่ยงคืน
เดี๋ยวขอวาร์ปคุณโบ๊ทก่อนละกันนะ
ครับก็วรพันธ์ .v ก็ voraphan.v ครับผม
เดี๋ยวเอา A4 มาให้ผมจดดีกว่าครับ
ยาวไปยาวไปไม่เอา
AKEKAWAT 836ครับ
เราก็ขึ้นมาให้แล้วนะ ถ้าใครชอบแบบสไตล์แบบเมื่อกี้นะ แอบมีแบบแจ๊สเจ๊สนะเบาๆด้วย add กันเข้าไป
จะไม่มีคน add มาเพราะพี่นี่แหละ
สวัสดีพี่ต่ายก่อนนะครั
สวัสดีค่ะ
บ อันนี้คือพี่ต่ายนะ เป็นเจ้าของร้าน <laughs> Status นะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าผู้หญิงทองหล่อสวยมากๆ เจ้าของสวยขนาดนี้คิดดูว่าลูกค้าจะขนาดไหน สำหรับพี่ต่ายวันนี้นะก็เป็น special นะครับพิเศษเราจะให้ตากล้องนะครับคุณภาพจากออสเตรเลียนะครับค่าตัวประมาณ 80,000 มาถ่ายภาพพี่นะเป็นภาพนิ่งนะฮะแต่ว่าเขาจะพูดภาษาไทยไม่ได้นะ
โอ้โห โอเค
อ่ะเดี๋ยวยูครับ เดี๋ยวพี่ต่ายช่วยยืนถ่างขาหน่อยครับ
ฮะ
ยกแขนซ้ายขึ้นครับ
ยกแขนซ้าย
ประมาณนี้ อีกข้างนึงทำอย่างนี้ครับยืดตึงครับยืดตึง
โอเคโอเค
เขาบอกให้ยืนท่านี้เลยโอเคแล้วครับ
อ่ะวงการนี้เหรอ
ครับผม
นี่ เดี๋ยว
เขาบอกว่าเดี๋ยวนับ1 ถึง 3แล้วพี่ทำแค่ นี้เลย
แค่นั้น
ครับ
โอเค
1 2 3
แค่
นี้ช่อง Shark Wow นะครับ มีคอนเสิร์ตดีๆ มาแจกอีกแล้วในวันที่ 11 เดือน 11 จะมีคอนเสิร์ตจากโค้ชป๊อปปองกูลนะครับ เพียงเข้าร่วมกิจกรรมของเรา รับไปเลยโต๊ะฟรีจำนวนทั้งหมด 3 โต๊ะด้วยกัน 1 โต๊ะเข้าได้แค่ 4 คนนะครับ แถมเครื่องดื่ม 1 ขวดมิกเซอร์ 6 อย่างครับ กติกาง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์เพจและแชร์คลิปนี้ออกไปหน้า Facebook ตัวเอง เสร็จแล้วก็กลับมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับว่าแชร์แล้วจับผู้โชคดีทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันขอให้ทุกคนโชคดีครับ
บอกเลยนะครับว่าร้าน Status นี่แม่งสุดจริงๆ
ใจไม่ถึงอย่าไปจุดไฟ <laughs> อย่าไปขึ้นงานบั้งไฟจริงบั้งไฟหนักจริง
เพราะตอนแรกเห็นคนอื่นเขากินนะเราก็นึกว่าแบบง่ายๆพอไปกินเองโอ้โห
โอ้น่ารักจัดเลย
ใจเย็นปิดรายการก่อนได้ไหม
น่ารัก
อ่ะยังไงก็ฝากช่องพวกเราด้วยนะครับ Shark Wow นะถ้าใครชื่นชอบพวกเราก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะแล้วก็ฝากไปด้วยกับร้าน Status ทองหล่อ
ใครอยู่ทองหล่อคืออยากจะจีบหญิงง่ายๆอ่ะขึ้น status โชว์อยู่แล้วว่าเขียวหรือแดงหรือว่าสีชมพูจีบติดไม่ติดในเรื่องของคุณนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจากกันไปด้วยภาพบรรยากาศดีๆด้านในดีกว่าไป